ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ เห็ดครับ
โอ้ก็ว่ามันไขนะเนี่ย
พริกครับ มะละพานะครับ
พอแล้วพอ
ตะไคร้หอมแดงนะครับมีข่ามีพริกนะครับมีรากผักชีนะครับ
สั่งเข้ามาใหม่
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ
ใส่นะ สั่งซองเลย เชื่อเนี่ย
ตั้งกระทะครับใส่หอมแดงนะครับตะไคร้นะครับเอาไปคั่วนะครับคั่วให้หอมนะครับ
ได้ขายมาได้กะ เหลือแพ็คละสามสิบกว่าบาท ขวดหกขวดนี่เอาอ่ะเดี๋ยวมาให้กิน
พริกแห้งนะครับใส่พริกแห้งลงไปคั่วด้วยเลยครับ
รอด
ทีเดียวเลยนะครับประหยัดเวลาครับ
สับปะรดนะชอบ แล้วนี่ว่า รถเดือนทิพย์เนี่ย
ปลากินกินได้อยู่ เย็นนะ
คั่วครับคั่วให้สุกคั่วให้หอมเลยครับ
เดี๋ยวถูกกินเนี่ยมันต่อ ต่อเนี่ยอัตโนมัตินะ
ข่าเราจะใส่ข่าสดนะครับเราไม่ไม่คั่วนะครับ
เราได้ถูก
เรียบร้อยนะครับได้ที่แล้วครับ ได้ที่แล้วครับเรียบร้อยครับ เราจะไปต้มในน้ำซุปนะครับ
เปลี่ยนเวลาแล้วไปแตะ
กระดูกหมูนะครับล้างทำความสะอาดนะครับกระดูกซี่โครงอ่อนนะครับล้างทำความสะอาดครับ ตั้งหม้อนะครับใส่น้ำนะครับใส่เกลือนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ ไปครับข่านะครับแล้วก็พริกนะครับ รากผักชีหนึ่งรากนะครับ ใส่ลงไปต้มก่อนเลยนะครับ น้ำเริ่มเดือดนะครับให้น้ำขึ้นแล้วครับต่อไปครับ หอมแดงนะครับตะไคร้นะครับที่เราคั่วไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ จะต้มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ หมูต่อนะครับ น้ำเดือดเราจะมาใส่หมูนะครับ ต่อไปครับผงปรุงรสครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับเพิ่มความกลมกล่อมของน้ำซุปนะครับ ไปครับซีอิ๊วขาวนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำเดือดนะครับต่อไปจะใส่หมูนะครับ เดือดนะครับใส่หมูนะครับ ซี่โครงอ่อนนะครับ ใส่หมูซี่โครงอ่อนนะครับคนเล็กน้อยนะครับให้หมูมันแตกตัวนะครับเดี๋ยวหมูจะจับกันเป็นก้อน ต้มต่อไปครับต้มตุ๋นต่อไปครับให้หมูเปื่อยนะครับ น้ำเดือดนะครับใส่เห็ดครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับรอเห็ดสุกนะครับ ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะครับรอเห็ดสุกครับ
เอาไม่ต้องไป
เดือดนะครับเห็ดสุกได้ที่นะครับเราเบาแก๊สเลยนะครับไฟอ่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่มะนาวนะครับเราต้องใส่มะนาวตอนน้ำไม่ร้อนนะครับ น้ำร้อนแล้วใส่มะนาวมันจะไม่เปรี้ยวนะครับ เบาไฟลงก่อนนะครับ เย็นสักพักเลยเราจะใส่มะนาวนะครับ
จะลูกหมูเข้ามันเอาที่ เอาที่ชั่วโมง เว้ย ต่างปี ต้องอะไรนั่นนี่ จ้ะ
น้ำมะนาวครับห้าลูกนะครับน้ำมะนาวคั้นสดนะครับห้าลูกนะครับ
เออ น้ำตาลปี๊บกับปูดอง
คนนะครับคนเล็กน้อยนะครับ ให้ความเปรี้ยวทั่วถึงนะครับ
นั่นไง
ต่อไปครับใส่ผักนะครับพริกแห้งคั่วนะครับโหระพาใบมะกรูดนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ
เหมือนแค่นี้
เออคือพวกห้าหนึ่งห้านี่แหละ
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับกระดูกอ่อนนะครับต้มแซ่บกระดูกอ่อนเรียบร้อยครับ